สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับสูตรหวยยี่กี doglottoai เป็นประจำเช่นเคยนะครับมาอยู่กับสูตรหวยยี่กีแม่นๆนะครับเป็นการคำนวณสูตรหวยด้วยระบบ AI ครับ AI จะคำนวณตัวเลขและวิเคราะห์ตัวเลขให้แทงตามรูดตามหาเงินกันได้ทุกวันนะครับ ตรงนี้ครับก็เปิดสูตรขึ้นมานะครับเลือกห้องกันก่อนนะครับเลือกห้องที่มีแถบสีเขียวนะครับแบบนี้ครับแล้วก็ ห้องที่ดีที่สุดจะมีห้องที่เป็นแถบสีเขียวแล้วก็แถบสีน้ำเงินนะครับส่วนห้องที่มีแถบสีเขียวแบบนี้ครับสามารถแทงตามซื้อตามได้เลยนะครับตัวสูตรจะมีความแม่นยำสูงนะครับนี่ครับ ห้องแบบนี้ครับห้องที่1ครับห้องที่1แบบนี้ครับดูสถิติด้านล่างนะครับรูปยิ้มสีเขียวคือเข้านะครับจุดสีแดงคือไม่เข้าครับนี่ครับมีไม่เข้า1รอบนะครับนอกนั้นเข้านะครับเข้า5รอบนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกห้องแทงตามกันเลยนะครับส่วนห้องที่4แบบนี้นะครับนี่ครับ ก็มีเข้าครับเข้า5รอบนะครับไม่เข้า2รอบนะครับนี่ครับมีสลับแดงมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเลือกห้องตามกันเลยครับ ดูสถิติแล้วก็เลือกห้องที่1กันเลยครับนี่ครับ ห้องที่1ครับ2ตัวบนรอบที่53ครับเลขคี่รูดหน้าครับเดี๋ยวไปดูที่หน้าเว็บกันก่อนเลยครับสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ใช้ดีกับเว็บนี้ครับเป็นเว็บเฮียหมาตัวนี้นะครับที่แอดมินเอาตัวสูตรมาเจาะหาเงินกันอยู่นะครับเข้าแทงหวยครับไปที่ยี่กีเฮียหมาตัวนี้ครับออกผลทุกๆ5นาทีครับสูตรนี้ใช้ได้ดีกับยี่กีเฮียหมาตัวนี้เลยนะครับ รอบที่53ครับกดเลยครับ ไปกดที่2ตัวบนนะครับกดที่2ตัวบนครับกลับมาดูที่ตัวสูตรกันก่อนนะครับสูตรนะครับตามห้องที่1ครับแอดมินจะตามสูตรห้องที่1ครับห้องที่1 2ตัวบนรอบที่53ครับแถบสีเขียวแบบนี้ครับแทงตามได้เลยครับแม่นๆนะครับแบบนี้ครับสูตรให้เลขคี่ครับรูดหน้าครับไปที่หน้าเว็บเลยครับ2ตัวบนครับเลขคี่รูดหน้าครับรูดหน้านะครับเลขคี่กดเลยครับ1 3 5 7 9ครับกดเลขคี่ครับกดรูดขึ้นมาทันทีแบบนี้นะครับ กดใส่ราคากดยืนยันส่งโพยได้เลยนะครับสำหรับตัวเว็บนี้ก็จะมียี่กี่ให้แทงตามนะครับทั้งหมด264รอบนะครับ แอดมินก็ตามรอบที่53นะครับนี่ครับ ออกผลทุกๆ5นาทีครับไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับสำหรับตัวเว็บนี้นะครับ ซื้อตามรูดตามหาเงินได้ทุกวันนะครับกลับมาดูที่ตัวสูตรกันก่อนนะครับ ตัวสูตรนะครับแอดมินตามห้องที่1อยู่นะครับ2ตัวบนนะครับรอบที่53ครับ สูตรให้เลขคี่ครับรูดหน้าครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ สำหรับตัวช่องนี้นะครับตัวเลขทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเลขคี่รูดหน้านะครับทั้งหมดนะครับ ส่วนใครที่ดูตัวสูตรหรือว่าทุนน้อยก็สามารถตัดออกได้นะครับแต่ไม่ต้องคิดให้ปวดหัวนะครับก็ซื้อตามสูตรรูดตามสูตรแบบนี้นะครับหาเงินง่ายๆได้ทุกวันนะครับ นี่ครับมา4รอบติดต่อกันนะครับเข้า5รอบนะครับมีสลับมา1รอบนะครับ เข้า4รอบติดต่อกันครับเดี๋ยวเรามาลุ้นรอบ ที่5นะครับรอบที่5ครับนี่ครับ5รอบติดต่อกันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นรอบที่5กันครับรอบนี้ครับ เดี๋ยวรอออกผลอีก1นาทีครับค่อนข้างที่จะออกผลเร็วนะครับไม่ต้องรอให้เสียเวลานะครับสำหรับตัวเว็บนะครับ แล้วก็ตัวสูตรนะครับไม่ต้องคิดคำนวณให้ปวดหัวนะครับเปิดสูตรขึ้นมาเลือกห้องดูสถิติ ครับนี่ครับเข้าแล้วครับเสียงเครดิตเข้าแล้วครับเสียงเครดิตเตือนแบบนี้ครับเข้าแล้วครับ ถูกหวยแล้วครับง่ายๆแล้วครับแบบนี้ครับถูกหวยแล้วครับรอบนี้ครับนี่ครับ5รอบ5รอบติดต่อกันนะครับเดี๋ยวรอสถิติขึ้นนะครับหลังจากผลหวยออกนะครับหลังจากผลหวยออกก็เดี๋ยวรอสถิติขึ้นสักครู่นะครับ หาเงินง่ายๆครับแบบนี้ครับดูง่ายๆครับดูสถิติดูห้องดูแบบนี้ครับซื้อตามรูดตามได้เงินทันทีครับนี่ครับเรียบร้อยครับ สถิติขึ้นมาแล้วครับ5รอบติดต่อกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บกันก่อนนะครับจ่ายมาหรือยังนะครับ ไปที่โพยหวยครับ นี่ครับเรียบร้อยครับรอบที่53ครับรอบที่53ครับนี่ครับ จ่ายมาแล้วครับนี่ครับแถบสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ครับจ่ายมาแล้วนะครับได้เงินแล้วครับเรียบร้อยครับ กลับมาดูที่ตัวสูตรนะครับนี่ครับ นี่ครับขึ้นมา5รอบติดต่อกันนะครับแบบนี้ครับหาเงินง่ายๆได้ทุกวันนะครับกับตัวสูตรนะครับ สูตรหวยยี่กี doglottoai นะครับ หากใครสนใจสูตรนะครับแบบนี้นะครับก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ @doglottoai นะครับนี่ครับใส่แอดนำหน้าเข้ามาได้เลยนะครับ ใส่แอดนำหน้าเข้ามาด้วยนะครับนี่ครับใส่ @doglottoai นะครับนี่ครับ มีแอดมินคอยสอนสูตรแล้วก็ให้คำแนะนำตลอด24ชั่วโมงนะครับแล้วก็ทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับแจกสูตรฟรีครับใช้เงินกัน ใช้ไปหาเงินกันได้ฟรีๆนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับสูตรสวยๆนะครับหาเงินง่ายๆแบบนี้นะครับกับสูตรหวยยี่กี doglottoai นะครับหากใครสนใจสูตรแอดเข้ามาได้เลยนะครับ แจกสูตรกันฟรีนะครับ @doglottoai ครับก็ขอให้ทุกคนที่เอาสูตรไปใช้นะครับ ก็มี ร่ำๆรวยๆโชคดีมีเงินใช้กันทุกวันนะครับกับสูตรหวยยี่กี AI แม่นๆแบบนี้ครับ @doglottoai ครับอย่าลืมแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ แอดมินก็แจกสูตรฟรีนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆกับสูตรหวยยี่กี doglottoai ครับก็ขอให้ทุกคนโชคดี รวยๆครับสวัสดีครับ